ต่อมาเครื่องนี้อันนี้ก็ชอบ
ถัดไป ตัวนี้เป็น Milk Prep ค่ะ เครื่องอุ่นนมแบบตั้งอุณหภูมิ
ค่ะ อันนี้ตั้งยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปให้ดูก่อนนะคะ ตอนแรกนะคะให้เราดูว่านำอันนี้ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เราจะนำตัวนี้วางเข้าไปได้เลยค่ะ ดูจากข้างล่างนะคะ จะมีข้อต่อ แล้วเรานะคะตวงน้ำก่อน สมมตินม4 ออนก็ตวงน้ำ4 ออนค่ะ จากนั้นเทผงนมลงไปเลยนะคะ แล้วพอเทเสร็จอะค่ะ เราก็จะปิดฝา กดเปิดตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกอุณหภูมิได้ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 3 อุณหภูมิด้วยกันนะคะ
ทั้งหมดก็จะเป็น 22 องศาสำหรับอุ่นนมแม่หรือว่าชงนมที่อุณหภูมิห้องนะคะ
22 ค่ะ
37 องศาสำหรับอุ่นนมแม่ได้โดยไม่ทำลายสารอาหารที่มีประโยชน์ในน้ำนมค่ะส่วน
ค่ะ
48 องศาจะสำหรับชงโกโก้หรือว่าอุ่นน้ำซุปใสนะคะ
ชงโกโก้ ชงกาแฟ
ชงกาแฟก็ได
ค่ะ
้
นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้
อ๋อ เป็นเหมือนการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปั่น blended
blend ใช่ไหม
blend เข้าไปให้แบบข้างในนะคะ
ค่ะ
สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ค่ะ ตัว Milk Prep ตัวนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 3,990 ค่ะ รับประกัน 2 ปีนะคะ โปรโมชั่น 7 วันนี้นะคะ เหลือ 3,591 บาทค่ะ
ค่ะ